Good morning, my student. สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะลูกที่ 17 มิถุนายนนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของ possessive adjective นะคะลูก วันนี้ครูน้อยจะสอนเรื่อง possessive adjective นะคะคำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของสิ่งของต่างๆนะคะ ลูกจาก subject ทั่วไปนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนจาก I you we they he she it แสดงความเป็นเจ้าของธรรมดาเนี่ย เราจะทำอย่างไรนะคะลูกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะโอเคมาดูคำแรกเลยค่ะลูก possessive adjective นะคะลูก มีคำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะลูก ที่เราเรียนรู้มามีทั้งคำที่เป็นทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ ลูกมีอะไรบ้างมาดูค่ะลูกมาดูคำแรก I นะคะลูก I เมื่อเปลี่ยนแสดงความเป็นเจ้าของจะใช้คำว่า my นะคะลูกดูฝั่งเอกพจน์ก่อนนะคะ he ถูกเปลี่ยนเป็น his นะคะลูกก็คือความหมายของเขาคือของเขานะคะลูกใช้กับผู้ชาย she her นะคะลูกใช้คำว่า her แทนนะคะลูกแสดงถึงความเป็นเจ้าของของเธอนะคะหรือว่าของหล่อนนะคะลูกใช้กับผู้หญิงนะคะ ส่วน it นะคะลูกใช้กับคนสัตว์ใช้กับสัตว์สิ่งของนะคะลูก it ตัวนี้ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของก็จะ it เติม s นะคะลูกนะคะต่อไป you you ตัวนี้ถ้าเป็นเอกพจน์ก็ใช้ your นะคะลูกแสดงความเป็นเจ้าของ ทีนี้มาดูตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นพหูพจน์นะคะลูกพหูพจน์ you ของตัวนี้ก็ใช้ your เหมือนกันค่ะ we ใช้ our นะคะก็คือของพวกเรา ส่วน they นะคะลูกของพวกเขาก็ใช้คำว่า their นะคะลูกอ่านอีกรอบนะคะลูก I my ของฉันนะคะลูก he his ของเขา she her ของเธอนะคะ it its ของมันนะคะ you your ของเธอนะคะ you your ของพวกเธอก็ได้หรือว่าของเธอก็ได้นะคะ อันเดียวกันนะคะลูก ต่อไป we our ของพวกเรานะคะ they their ของพวกเขานะคะ อันนี้ก็คือคำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของสิ่งของต่างๆ หรือบุคคลนะคะลูกคำเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอในประมาณหน่วยที่2นะคะลูก อันนี้เราจะทบทวนก่อนเปิดเรียนนะคะทีนี้เรามาดูค่ะลูก possessive adjective เนี่ยเขาใช้ยังไง มาดูตัวอย่างค่ะลูก ตัวอย่างนะคะดูนะคะลูก ตัวอย่างเช่น This is his ball นะคะ This is his ball ก็คือนี่คือบอลของลูกบอลของเขานะคะลูกอีกอันนึง This is your ball. This is your ball ก็คือนี่คือลูกบอลของ คุณนะคะ ต่อไป This is my ball. This is my ball ก็คือ อะไรคะ นี่คือลูกบอลของฉันนะคะลูก This is her ball. This is her ball นะคะ นี่คือลูกบอลของเธอนะคะ ต่อไปค่ะมาดู ถ้ามีจำนวนหลายคน เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะลูก จาก we ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น our. These are our ball นะคะ These are our ball ก็คืออะไรคะ บอลเหล่านี้เป็นของพวกเรานะคะ These are their ball. These are their ball นะคะ ก็คือบอลเหล่านี้ ลูกบอลเหล่านี้นะคะ เป็นของพวกเขานะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ This is his ball นะคะอ่านอีกรอบนะคะลูก This is his ball. This is your ball. This is my ball. This is her ball. These are our ball. These are our ball. These are their ball นะคะเหล่านี้ก็คือตัวอย่างที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ท้ายคำที่แสดงความเป็นเจ้าของของ possessive adjective นะคะลูก จะต้องเป็นคำนามเสมอนะคะลูก ก็คือ noun หรือว่าคำนามนั่นเองค่ะมาดูรูปแบบประโยคเวลาเราจะเปลี่ยนนะคะลูก เวลาเขาเปลี่ยนจาก possessive adjective นะคะลูก คุณครูก็จะใส่วงเล็บกำกับ คำที่จะต้องใช้เปลี่ยนให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะมาดูภาพแรกค่ะลูก ดูอันแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะลูก That is his boat. That is his boat. นั่นคือเรือของเขานะคะ คุณครูให้คำว่า he นะคะลูก ที่แปลว่าเขานะคะ มากำกับไว้ด้วยนักเรียนจะได้ไม่งงนะคะลูก ต่อไปค่ะ ประโยคที่สอง อะไรเอ่ย This is her doll นะคะ This is her doll นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นมสองกล่องเขาจะอ่านว่ายังไงนะคะลูก These are our milk. These are our milk นะคะ ก็คือนมเหล่านี้เป็นของพวกเรานะคะ ต่อไปค่ะ ว้าว คุณครูชอบมากเลยภาพเนี้ยลูก This is your car. This is your car นะคะ นี่คือรถของคุณนะคะ ถูกต้องค่ะ รถเต่าด้วยน่ารักด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ว้าว อะไรเนี่ย These are their apples. These are their apples นะคะ ก็คือเหล่านี้นะคะลูก เป็นแอปเปิลของพวกเขานะคะ ต่อไปค่ะ That is my umbrella นะคะ